Good afternoon everyone. เออสวัสดีตอนบ่ายเด้อค่ะเด้อ เอ่อพี่ป้าน้าอาพี่น้องปองปายนะคะ วันนี้นะคะพจมานมาหาของกินค่ะเพราะว่าพจมานน่ะติดเกาะมาสามวันแล้วค่ะไม่เบี้ยจะกินอะไรแล้วลาว พจมานก็เลยไปขุดปูนะคะขุดปูข้างเอ่อข้างข้างหาดนี่เนาะเออได้ปูมากินละล่ะตะแตนแตนแตนตะแตนอู้หูหูหู เป็นยังไงคะทุกท่าน วันนี้มื้อนี้นะคะเด้ออุ้ยหลายภาษานี่ก็คันลื่นเนาะอืมอันมื้อนี้นะคะเด้อพจมานก็ <laughs> งามบ่ค่ะงามบ่มื้อนี้งามหลายเนาะได้ดอกไม้ของ <laughs> โรงแรมเพิ่นนำ <laughs> ลีลาวดีเด้อค่ะเด้อเอออืม มื้อนี้เด้อค่ะเด้อ พจมานน่ะอดอยากปากแห้งนะคะเนาะเพราะว่าอยู่เกาะแม่นบ่ค่ะก็เลยบ่มีหยังกินเลยแหมอืม อั่นไปหาขุดปูได้ค่ะก็เลย สิมากินปูโชว์ให้เบิ่งเด้อค่ะเด้อแบบว่าอ่านิดๆหน่อยๆอย่าว่ากันเด้อค่ะเด้อเพราะว่าอยู่เกาะเนาะมันก็อ่าธรรมดานั่นล่ะแม่นบ่ล่ะของมันก็แพงเนาะอืมต้องหากินเองเด้อค่ะเด้อแล้วก็งานเงินเพิ่นก็บ่มีเด้อค่ะเพราะว่าโรงแรมเพิ่นก็ปิดกันเนาะมื้อนี้พจมานก็อืมไปหาปูมาก็สิอยากกินปูอะเนาะโอ๊ยเว้าแล้วก็น้ำลายสิไหลพ่อแม่พี่น้องเอ้ยอยากกินนำบ่ ก็ยังว่าก็ยังว่า อั่นจั่งว่าอั่นปูนี่ก็ อืมเป็นตาแซ่บอยู่ย้านคนอย่ามาอิจฉาพจมานเด้อเพราะว่าพจมานน่ะลำบากลำบนค่ะพจมานเป็นคนบ่มีกินค่ะนี่ค่ะนี่ค่ะ <laughs> เป็นจั่งใดค่ะคือว่าพจมานน่ะน่ะบ่มีหยังสิกินค่ะพจมานน่ะลำบากลำบนหลาย <laughs> มื้อนี้ก็อืม ก็สิมีน้ำจิ้มนำเด้อค่ะเด้อนี่ๆๆอั่นเฮ็ดเสร็จแล้วก็ให้ต่งเต่งๆมาเหี่ยหกเบิดเอาโลดเนี่ยเออสิมากินนำทะเลเด้อค่ะเด้อเบิ่งทะเลเด้อบาดนี้ก็สิอั่นได้บรรยากาศเด้อค่ะฟินๆแม่นบ่ค่ะเนาะ แล้วก็พจมานก็มีอันนี้อีกเด้อค่ะอั่นต้มกะหล่ำค่ะ ต้มนึ่งนั่นล่ะบ่แม่นต้มตั่วล่ะนึ่งตั่วล่ะนี่อืมอืมแซ่บอยู่อืม อืม มีแต่แนวแซ่บๆกินนำกันบ่ มาๆๆ มาเด้อมาเด้ออืม เอาบ่ค่ะ ปูไข่ค่ะปูไข่สดๆร้อนๆเด้อค่ะเด้อโอ๊ยอีพ่ออีแม่ พู้นแหมพู้นแหม โอ๊ยพจมานบ่เคยได้อยู่ได้กินพจมานต้องฟ้าวกินเด้อค่ะเด้อเบิ่งแหน่เป็นตาแซ่บบ่ค่ะเป็นตาแซ่บบ่ อีพ่ออีแม่เอ๊ยหือ มื้อนี้แหมลำบากลำบนเนาะ อืม อืม แซ่บๆๆๆค่ะอืมแซ่บอยู่แซ่บอยู่ อืม ยังไงค่ะ ปูไหม ปูแบบสดๆร้อนๆนะคะ ดิ้นกระเดวกระเดวอยู่เด้ พจมานเอาขึ้นมาจากทะเล อ่า ปูม้าค่ะ ปูม้านะคะ อ่า พยายามก็มาเด้อภายในห้านาทีมาฮอดบ่นี่ คันมาห้า ห้านาทีเนี่ยสิได้กินนำเด้อ นับหนึ่งถึงสอง <laughs> อุ๊ย เกิดมาอีพ่ออีแม่พจมานก็บ่ได้กินจั่งซี้ <laughs> พจมานต้องกินให้แซ่บเลยค่ะ จิ้มน้ำจิ้มบัดนี้ค่ะ อุ๊ย เงือดหลายค่ะ เงือดหลายนี่เด้อ นี่เด้อค่ะ นี่ๆๆๆนี่ๆอืม อืม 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 โอ๊ย แซ่บอีหลี อืม ติดเกาะเนาะอยู่ลำบากลำบนค่ะ บ่มีสิกิน เงือดหลายไหม โอ๊ยๆๆๆ แซ่บแซ่บๆๆๆอื้อฮือ สดๆร้อนๆนะค่ะเด้อ ปูนี่นะคะ ถ้ามันตายเนี่ย เนื้อมันสิเหี่ยวเด้อ คันสิเฮ็ดก็ต้องเฮ็ดตอนที่มันมีชีวิตอยู่นี่แหละ วิธีนั่นปูนะคะ ปูม้านี่ก็คนก็นิยมกินอยู่แล้วเนาะ อันนี้ก็สดๆร้อนๆ แต่ว่าอั่นพจมานก็อั่น สวดมนต์ให้อยู่ดอก <laughs> แซ่บหลายแซ่บหลายแซ่บหลายมาเด้อมาเด้อน้องนุ่ง อันผู้เพิ่นอยู่อั่น เมืองนอกเมืองนาก็ได้เด้อ ทางบ้านเราก็เด้อค่ะเด้อทางอีสาน อุดรขอนแก่นเด้อมาเด้อน้องหนู มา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 กินนำกันมา นั่งเรือมาเด้อ แซ่บหลายแซ่บหลาย อัน เนี่ย แกะปูจั่งซี้นะ พจมานน่ะก็คิดฮอดชายกลางเดะ เพราะว่าหยัง แต่กี้น่ะเนาะ อั่น กระดองปูน่ะแหม ชายกลางก็รักพจมานหลายหลาย ให้พจมานน่ะกินกระดองปู งึดหลายบ่ค่ะ คนอิหยังมารักโพดรักเหลือแท้เนาะ อืม รักหลายให้พจมานน่ะกินกระดองปู พจมานก็ว่าแซ่บแซ่บ คนเรามีความรักเป็นจั่งซั้นล่ะเนาะค่ะเนาะ อืม อิหยังก็บังตาเบิดแม่นบ่ เขาให้กินหยังก็แซ่บเบิด <laughs> งึดหลายเนาะ งึดหลายเนาะ โอ๊ย บัดที่ไหนได้ โอ๊ย หลอกเรา ปอบเอ๊ย ว่าซั้นดอก อืม ตั๋วเรา ให้เรากินกระดองปู เพราะว่าของแซ่บเพิ่นว่า พอเจ้าของเพิ่นบ่กิน หือ เฮ็ดให้เราโมโหเว้ามาก็ดาย อือ เว้าแล้วก็บ่อยากคิดฮอดดอกชายกลางนี่ซัง <laughs> โอ๊ย แซ่บๆๆมาเด้อ สดๆร้อนๆค่ะ สดๆร้อนๆ ปูแหม จากทะเล อืม บ่ให้เหลือจักนิด เออ นี่เนื้อๆเนี่ย พจมานสิกินให้เบิดเลย สิเลียซ้ำแหมนี่แหม เพราะว่าหยัง มันแซ่บ อืม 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 โอ๊ย แซ่บหลาย อืม มองแหน่ไข่ก็หลายๆเนี่ย ไส้กลางน่ะให้ให้พจมานกินอันนี้แหมอุ้ยดอกไม้เหี่ย ให้พจมานกินไข่ปูว่ามันดีเพิ่นว่าที่แท้ตัวเฮาโอ้ยงึดหลาย ตอนนี้พจมานนั่นบ่โง่แล้วเด้ออืม มาตั๋วพจมานกินเนาะ พจมานกินไงเลยที่แท้เขากินเนื้อเบิด เดี๋ยวแต่เหลืองเอาให้พจมานแหมเฮ้ย เครียดแฮง นี่ค่ะ เอาจิ้มค่ะจิ้มจิ้มแซ่บค่ะอืม อืมอืมๆๆๆๆ เนี่ย อืมมีแต่ตัวใหญ่สนใจบ่ค่ะ พจมานบ่ได้มีหลายดอกมีแค่สามสิบตัวหนึ่ง <gasps> ฮ้วยแมวผ่านมาบัดนี้โอ๊ยมึงสิกินเป็นซะบ่เป็นอีหม้ออีหล่าเดี๋ยวก่อนเด้อสิให้กินก้างเอ้ยบ่แม่น สิให้กินกระดองดอก แมวแหมแมวมาค่ะแมวมา แบบว่ามันก็อยากอะเนาะเพราะว่าได้กินมันก็อาจสิหิวหั้นล่ะพจมานก็ติโตนอยู่มันสิเคี้ยวได้จั่งใดล่ะมันก็มีแต่อั่น ปูมันก็มีตั้งแต่อั่นเปลือกเนาะ โอ๊ย แซ่บเด้อค่ะเด้อมื้อนี้ อั่นบ่คิดฮอดแล้วล่ะไส้กลางมื้อนี้นะพจมานบ่สนใจหรอกพจมานได้กินแล้วมื้อนี้ ป๊าดมื้ออื่นนี่พจมานสิไปหาหมึกเด้อค่ะอืม พจมานสิไปหาหมึกมาเฮ็ดกิน เพราะว่าพจมานติดเกาะแหม ไปไสบ่ได้แหม อืมติดเกาะแล้วบัดนี้ไส้กลางบ่มาพจมานก็สิหากินจั่งซี้ตั่วลำบากลำบนเนาะ อยู่เกาะแหมหือ ป๊าดทิโธ่อีพ่ออีแม่แซ่บหลายโอ๊ยๆๆๆๆๆเกิดมาจากท้องพ่อท้องแม่พจมานก็บ่เคยกินอ้าว บ่ต้องจิ้มก็ได้ค่ะแซ่บเพราะว่ามันสดเนาะอืม มาเด้อมาเด้อพี่น้องชาวใต้ พี่น้องชาวใต้ทุกท่านนะคะ พจมานอืมตอนนี้พจมานกินปูนะคะอยู่ที่อ่า อ่าตรงไหนเนาะอ่าภูในนะคะหาดหาดภูในนะคะ อืมมาแล่มาแล่ มาแล่ตาพจมานกินร้อยแล้ว ร้อยแรงเลยละ มาเด้อมาเด้อโอ้ยแซ่บหลายอืม กินไว้บ่นี่ตัวเดียวกับพจมานก็สิอิ่มแล้วเพราะพจมานน่ะย้านน้ำหนักขึ้นจังว่าอืม มีผู้อีสาบ่ อ่าเอากล้วยมาแลกก็ได้เด้อปูอะ <laughs> ว่าจั่งใดน้อ เอฟ ซี ขอนแก่น เอฟ ซี ขอนแก่นฮัลโหลฮัลโหล เอฟ ซี อุทัยธานี เอฟ ซี อยุธยา เอฟ ซี เชียงราย อืมมาเด้อมาเด้อ เอฟ ซี สวีเดน เอฟ ซี อ่าสารคาม เอฟ ซี อ่าออสเตรเลียนะคะ อ่า เอฟ ซี อิตาลีโอ้สารพัด เอฟ ซี หลายโพดอืมมาเด้อมาเด้อ มากินปูน้ำพจมานเด้อค่ะเด้ออเมริกานำเด้ออืมลาวนำ พี่น้องป้องไป อืมอืม แซ่บหลาย โอ้โอ้โอ้ยกินเบิดบ้านนี่บ่เบิดกันย้อนถิ่มทะเลซะเนาะ <laughs> นี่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 เอาอีกตัวอีกตัวอุ้ยมาแนมกันเนี่ยค่ะนี่ สดสดร้อนๆมาเด้ออีพ่ออีแม่โอ้ยทุกข์ยากลำบากเด้อพจมานแหมอยู่หาอยู่หากินลำบากลำบาก <laughs> อืมอืมแซ่บหลายแซ่บหลาย เดี๋ยวเดี๋ยวสิกระดองให้แมวกินดอกนี่ตรวจมัน <laughs> ตัวบางใหญ่อีพ่ออีแม่บางแน่ สดๆเด้อค่ะเด้อ มันตาเสียงใส่พจมานอยู่อันปูนี่ตอนปูพจมานหนึ่งมัน มันมันสงสัยมันสิแค้นพจมานอยู่อย่าว่ากันเด้อป่าหน้าติป่าเด้อ ยังได้เกียก็เป็นของกินเนาะอืมมื้อนี้ค่ะเห็นบ่เนี่ยเนี่ยตอนนี้กินนะพจมานก็สิบ่คิดฮอดไส้กลางดอกเพราะว่า นึกถึงไส้กลางตัวพจมานให้กินกระดอง ว้ายแซ่บ เนื้อเท่านั้นเลยค่ะ อืม กูอยากติดเกาะละมาเด้อมาเด้อ ติดเกาะนำกัน ติดเกาะละมีของกินหลายอยู่เด้เนี่ยหากินเองได้อยู่เด้เนี่ยอืมกุ้งหอยปูปลาเยอะแยะเด้อค่ะ อืม โอ้ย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  นี่กินตำบักหุ่งเด้ตำบักหุ่งตำบักหุ่ง ส่งมาส่งมาบักหุ่งบักหุ่ง เอฟ ซี จ๋า เอฟ ซี เอฟ ซี เอฟ ซี จ๋า ส่งมาให้แน่ส่งมาให้แน่ ตำบักหุ่งข้าวเหนียวเด้อ ข้าวเหนียวก็มีเบิดแล้ว หมาก็ลักกินไก่แล้วบ่ได้กินอ่ะอืม โอ้ยมื้อนี้มันแซ่บหลายเด้อค่ะเด้อ เงืดแห้งได้กินเสร็จแล้วพอจะมาก็สิไปนอนอาบแดดอืมเพราะว่า มื้อนี้บ่คิดฮอดแล้วล่ะไส้กลาง เพราะว่า อืมอิ่มไหมอืมอิ่มแล้วก็สิบ่สนใจแล้วก็สิไปนอนอาบแดดเนาะ มึงดูค่ะโอ้ย พจมานกินตัวเดียวอิ่มแล้วค่ะที่เหลือพจมานก็สิโยนลงทะเลนี่แหละ <laughs> ใจเย็นนิดหน่อย นี่ตวนอยู่ แต่ว่า ให้ฉันกินก่อนนะเพราะว่าฉันหิวฮิ เบิ่งเนี่ยค่ะเนื้อไหม โอ้ยอ่อนซ่อน อืม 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 พจมานสารสมอง อืม แซ่บอีพ่ออีแม่อ้า เบิ่งดูค่ะตะลิโตนบ่ เพิ่นหิวกันยังวะ เพิ่นหิวเพิ่นก็เลยอั่นมาหามาอันนั่นเพิ่นได้กินเนาะ เดี๋ยวพจมานก็สิแบ่งให้เพิ่นกินเนาะ เดี๋ยวต้องให้มนุษย์กินก่อนเนาะ เพราะว่า เป็นบ้านผู้หาเด้ <laughs> <laughs> อีกสิ้นเนาะ สองตัวพจมานก็อิ่มอ้อยต้อยแล้วล่ะ นี่บ่ต้องจิ้มค่ะ เพราะว่ามันอั่นพอดีพอดีแซ่บจังว่าเนี่ยน่ะ น้ำจิ้มก็แซ่บเด้ อืม ใส่กระเทียมใส่มะนาว อืม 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 ผู้ใดอยากติดเกาะมาเด้อ มาเด้อ มาเด้อ มาเที่ยวนำกันเด้อค่ะเด้อ ติดเกาะ ม่วน อืม แซ่บหลาย แซ่บเด้ แซ่บเด้ งำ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 อืม แมวสิกินได้บ่น้อค่ะนี่ อื้อฮือ บรรยากาศนี่ป๊าด จะมันงามหลายเด้อค่ะเด้อ อืม กินเสร็จแล้วพจมานก็สิ ไปลงเล่นน้ำไปล้างตัวอาบน้ำ อืม แล้วก็นอนเปลเล่นเด้อค่ะ เพราะว่า หม้องนี้เป็นโลกส่วนตัวพจมานแล้วบ่มีผู้ใดมากวน ฮ่าฮ่า อืม แซ่บแซ่บ มีผู้ใดสนใจบ่คะฟ้าวมาเด้อฟ้าวมาฟ้าวมาเนี่ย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  ปูค่ะปู ปู <laughs> เบิ่งแหน่ไข่แหมพู้นนะเบิ่งแหน่อุ๊ยเยอะแยะแต่แปะขายทั่วพจมานนี่กินบ่หวาดบ่ไหวเดี๋ยวพจมานเนี่ยสิไปโยนลงทะเลเลย เพราะว่าพจมานกินบ่ไหวแล้วค่ะ อืมสองโตพจมานก็อิ่มแล้วแหมมาเด้อมาเด้อผู้ใดมาภายในห้านาทีนะภายในห้านาทีเกาะยาวใหญ่ค่ะเกาะยาวใหญ่ผู้ใดมาทันนะสิได้กินนำพจมานเด้อเพราะว่ามันหลายโพด พูดแหม ยังบ่เบิดอยู่เด้อ หลายบ่ <coughs> พจมานกินบ่เบิดกินบ่อิ่ม <coughs> อุ้ยผักก็บ่ได้กินนี่มื้อเนี่ย อุ้ยกินผักจักหน่อยก่อน เฮ้ย อืม ใจเย็นๆๆเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวให้ อืม เดี๋ยวสิ อืมๆแซ่บๆ อืม มาเด้อค่ะ เอฟ ซี ทั้งหลาย เพราะว่าอั่นพจมานกินบ่เบิดดอกสองโตก็โอ้โฮอิ่มอืดเลย อืม มันแซ่บมันสดค่ะ เบิ่งดูเราจะหามาจากอันนั้นเนาะเราจะได้มาจากอัน เบิ่งแหน่ค่ะยังเต็มอยู่เบิ่งแหน่อืมเบิ่งดูเบิ่งดูเบิ่งดูเต็มอยู่ค่ะเบิ่งคุณแมวค่ะคุณแมวเพิ่นก็นอนท่าแต่อีโตนเพิ่นอยู่ดอกเนาะเดี๋ยวเดี๋ยวสิให้เพิ่นกินอยู่ดอกเดี๋ยวพจมานสิทำพิธีให้เพิ่นกินโอเคนะคะเนาะกินอิ่มบัดนี้อันว่าสิกินให้เบิดก็กินบ่เบิดดอกเดี๋ยวพจมานสิทิ่มทะเลเลยเออผู้ใดมาบ่ทันนับหนึ่งถึงห้าหนึ่งสองสามสี่ห้าจบข่าวไว้ผู้ใดมาฮิว <laughs> โอเคค่ะเดี๋ยวพ้อกันใหม่นะคะเด้อมื้อนี้พจมานกินอิ่มแล้วพจมานก็สิไปว่ายน้ำลันล้าลันล้าอุ้ยมื้อนี้เห็นบ่ใส่ชุดเซ็กซี่บ่ค่ะเซ็กซี่หลายเนาะอืมเตรียมพร้อมค่ะเตรียมพร้อมมื้อนี้ชีวิตนี้เป็นของเฮานะคะนะใส่มันซะใส่มันซะค่ะใส่มันซะมื้อนี้พจมานก็สิอั่นบ่ใครคิดฮอดไสกันเนาะเพราะคุณคุณชายการน่ะบ่อั่นบ่โทรหาพจมานแหมอืมพจมานก็สิบ่โทรหาแล้วพจมานสิกินปูผู้เดียวเลยเนาะอืมกินบ่เบิดพจมานสิถิ่มลงทะเลบ่ให้กินนำแล้วแม่นบ่ค่ะอืมไม่รักก็ไม่ง้อแม่นบ่ค่ะอืมโอเคนะคะแล้วค่อยพ้อกันนะทุกคนเด้อมีผู้ใดมากินนำพจมานแหมโอ๊ยพจมานต้องถิ่มทะเลเสียดายเด้ห่วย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  <laughs> โอเคนะคะเด้อพ้อกันใหม่เด้อดูแลสุขภาพนะคะผู้ใดอยากกินก็กิ้งก่องกิ้งก่องมานะเดี๋ยวพจมานสิโยนไปปึ้งเลยอืมทั้งขอนแก่นน่ะอยากบ่อยากบ่ปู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 เด้อปูเด้อสวีเดนตื่นแล้วไปตื่นแล้วตัวเนาะออสเตรเลียคุยกันเมากันมันเด้อเนาะสารคามมาเด้อยายเพ็ญยายนิดน้องพลาเด้อโนมิมีน้องมิมีมาเด้อมาเด้อเอาบะฮุ่งมาแลกป้าด้วยนะ <laughs> โอเคบ๊ายบายทุกคนค่ะสวัสดีค่ะจุ๊บจุ๊บดูแลสุขภาพนะครับ